ประเทศลาวนะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่มีประเทศไทยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคนลาวที่ลำบาก เอาพูดง่ายๆ ที่จนๆ เหมือนผมเนี่ย ที่มาทำงานในประเทศไทยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีประเทศไทย ผมก็ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน หนึ่งคือถ้าผมไปทำงานที่เวียดนาม ผมก็พูดภาษาเวียดนามไม่เป็น เพราะผมก็ไม่ได้เรียนสูงอะไรขนาดนั้น ถูกไหม สองคือถ้าผมไปจีน ไปกัมพูชา ผมก็พูดภาษาเขาไม่เป็นอ่ะ ถูกไหม ผมก็ต้องมาประเทศไทย เพราะว่าผมพูดภาษาไทยเป็น แล้วก็มันรู้สึกว่ามันไปมาสะดวกแล้วก็อยู่ง่าย สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวชาตรีจะพาทุกคนมาย่างเลาะเล่นชมบรรยากาศอยู่แถวๆ ถนนท้ายวังนะทุกคน หรือว่าใกล้ๆ กับวัดโพธิ์เนาะ ซึ่งว่าจะพาทุกคนมาย่างชมบรรยากาศเนาะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเย็นสบายเลยทีเดียว แดดก็บ่กล้าปานใดมื้อนี้เนาะ แดดบ่แฮงปานใด นักท่องเที่ยวก็ย่างไปมาเต็มเนาะ มื้อนี้สิพาทุกคนย่างชมเบิ่งความสวยงามของ ชื่อว่าจั่งใดวะ ถนนเมืองไทยเนาะทุกคน เบิ่งความเจริญก็ว่าได้เนาะ อันนี้แม่นวัดโพธิ์พี่น้อง นี่แม่นวัดโพธิ์เด้อเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่วยบัญชาการทหารรักษาดินแดนนะทุกคนเนาะ คือบอกไว้เลยว่าเมืองไทยนี่มีทหารค่อนข้างหลายกรมเนาะ หลายอิหยังนะเขาเอิ้นเนาะ ไป อันนี้ก็เป็นถนนสนามชัยเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นถนนสนามชัยนะทุกคน ซึ่งสามารถวิ่งไปโน่นก็เป็น MRT สนามชัยนะ อันนี้ก็เป็นกำแพงวัดพระแก้วเนาะทุกคน มื้อนี้บอยชาตรีบอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีที่สุดเลยมื้อนี้นะ สุดยอดหลาย เมืองไทยสะอาดสะอ้าง คือแบบ มันลงตัวที่สุดแล้วเนาะ เมืองไทยสุดยอดหลายแล้วในทวีปแบบเอเชียนะ ถือว่า เอ้ย เว้าผิดทุกคน ในแถบอาเซียนเนาะทุกคนนะ ถือว่าลงตัวที่สุดเลย คือหญ้านี่มายามใดก็หญ้าก็เขียวตลอดนะ อยากให้คนลาว พี่น้องฝั่งลาวเนาะ ได้มาเห็นความสวยความงามของประเทศไทย เหมือนที่บ่าวชาตรีเห็นเนาะ อยากให้เพิ่นมาเห็นว่ามันสวยงามอีหลีอะนะ มันสวยงาม นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเที่ยวเต็มอยู่ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นะ ที่จริงบ่าวสาตรีว่าอยากถ่ายฝั่งเบื้องนั้นเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง อยู่เบื้องนี้ก็ได้ อยู่ฝั่งเบื้องนี้ก็ได้ ฝั่งเบื้องนั้นก็สวยงามคือกันทุกคน พื้นก็แบบสะอาดสะอ้าง คือสามารถนั่งได้ แบบนอนก็ได้ เอ้า ว่าจั่งซี้เลย มันดูดีขนาดนั้นเลยเนาะ สุดยอดหลาย คักอีหลีเนาะ หว่างหนึ่งหั้นบ่าวสาตรีเว้าไปเนาะว่าเมืองไทยแบบมีกรมทหารค่อนข้างหลายเนาะ ก็หลายอีหลี บ่ว่าสิเป็นทหารอะหยัง เมื่อกี้กองบัญชาการรักษาดินแดน ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ทหารอิหยังม้า ทหารรักษาพระองค์ อิหยังซี้นะ โอ้ แบบคือหลายกรมทหารขนาดเลยเนาะ เมืองไทยนี่ สุดยอดอีหลี บ่าวสาตรียอมรับเลยว่า เมืองไทยนี่แบบว่ามีครบเลยเนาะ มีครบทุกด้านเลยก็ว่าได้ อันนั้นบ่าวสาตรีก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังเนาะ บ่มีป้ายให้บ่าวสาตรีอ่านเนาะ แต่ก็สวยงามอีหลี สวยงามแฮง หลายๆ ครั้งหลายๆ เทื่อที่บ่าวสาตรีมาย่างเล่นแถวนี้ บ่าวสาตรีรู้สึกว่าใจเฮามันแบบมันฟูนะทุกคน แนมเห็นหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง แนมเห็นความเจริญ กลิ่นอายของความเจริญน่ะนะ มันแบบใจเฮามันพองโตนะทุกคน สุดยอดหลายแถวนี้ สวยงาม พื้นสถานที่สะอาดเนาะ อยากให้พี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะ มาย่างมาชมเบิ่งเนาะ ก็เป็นเวลาช่วง 4 โมง 5 โมงแลงก็ได้ มันก็อาจจะบ่แดด แต่ว่ามื้อนี้บ่าวสาตรีโชคดีแน่เนาะ มันฟ้าหลังฝนก็ว่าได้เลยเนาะ นี่มีน้ำอยู่ สุดยอดหลาย หญ้านี่ บ่ว่าสิมายามใดช่วงใดก็เขียวชอุ่มแบบนี้เลยทุกคน เขียวงามแบบนี้ บ่ว่าสิมายามช่วงแบบว่า มกรา กุมภา หรือว่าเมษาจั่งซี้นะ ช่วงแดดๆ ซี้ ก็เขียวงามแบบนี้ ก็หรือว่าง่ายๆ ก็ยังมีความเขียวอะ บ่ตายบ่แห้งแน่นอนเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีการแบบว่า รดน้ำต้นไม้ตลอดเลยนะ เบื้องซ้ายมือของบ่าวสาตรีนี่สิเป็นวัดพระแก้วเลย เป็นวัดพระแก้ว บอกได้เลยว่าผู้ใดมาก็ประทับใจนะเมืองไทยนี่ โดยเฉพาะบ่าวชาตรีเองเนี่ยก็รู้สึกว่า โอ้ ประทับใจแฮง อยู่ในเมืองไทยเนี่ยจนแบบอยู่แบบบ้านตัวเองเลยนะทุกคน บ่าวชาตรีแบบสุดยอดหลาย ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย ถือว่ามีความสโลไลฟ์พอสมควรนะ ทำงานไปนำแล้วก็ได้เห็น ได้เปิดหูเปิดตา ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเมืองไทย เฮ็ดให้เฮาฮຽນຮູ້ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະທຸກຄົນ. ການທີ່ເຮົາມຸດຢູ່ບ່ອນເກົ່າມັນກະ ອັນນີ້ກໍເປັນກະຊວງກະລາໂຫມນະທຸກຄົນ. ກະຊວງກະລາໂຫມນີ້ແນມເບິ່ງ <laughs> ຈະຄືຢູ່ປະເທດນອກເລີຍ. ຂະໜາດກະຊວງກະລາໂຫມນີ້ແບບສີແບບຈັດຈ້ານ ສີອາລົມສີຄຣີມໆ ຕັດກັບຂອບຂາວເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ສວຍງາມຫຼາຍ. ແລະກໍເປັນບ່ອນທີ່ແບບຖ່າຍຮູບນະທຸກຄົນ ເປັນບ່ອນຖ່າຍຮູບເດ້. ມັນຊິອາລົມແບບວ່າເຮົາຢູ່ເມືອງນອກເລີຍເນາະ ລອນດອນບໍ່ຈັ່ງຊີ້ນະ. ໂອ້ ສຸດຍອດຫຼາຍ ບ່າວຊາຕີແບບຕິດໃຈເນາະ ຫຼົງຮັກປະເທດໄທເລີຍ. ອັນທີ່ຈິງແລ້ວນີ້ ການທີ່ມາໃຊ້ຊີວິດຢູ່ປະເທດໄທນີ້ກໍເຮັດໃຫ້ຊີວິດບ່າວຊາຕີດີຂຶ້ນຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນໃນເລື່ອງຂອງຄອບຄົວ. ປັດຈຸບັນນີ້ກໍເອົາຕົງໆເລີຍ ກໍສ່ວນໜຶ່ງກໍໄດ້ມາຈາກປະເທດໄທເນາະທຸກຄົນ. ຫຼາຍໆຄົນນີ້ນະ ທີ່ເປັນຄົນລາວ ແລະກໍສະຖານະບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດເນາະ ກໍໄດ້ມາຫາເງິນຢູ່ປະເທດໄທຈົນເບິດ ແລ້ວກໍ ຫຼືເວົ້າງ່າຍໆກໍ 50% ຂອງຄົນລາວເລີຍກໍວ່າໄດ້ ທີ່ວ່າມາຫາເງິນຢູ່ປະເທດໄທ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນນະນະ.
มันจะเดินรอดไหมล่ะ
ຄືບ່າວຊາຕີນີ້ກໍເວົ້າໄດ້ເຕັມປາກເລີຍວ່າ ບ່າວຊາຕີມີເຮືອນ ມີນັ້ນມີນີ້ ມີເງິນໃຊ້ ມີຊີວິດທີ່ດີ ກະຍ້ອນປະເທດໄທເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ປະໝາດບຸນຄຸນຂອງປະເທດໄທ. ມັນ ຫຼືວ່າຊິຖຽງບໍ່ວ່າ ຄົນທີ່ມາເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທ ຊິບໍ່ຕ້ອງການຄວາມສະບາຍເນາະ. ໃຜກໍມາທຳງານຢູ່ປະເທດໄທກໍຕ້ອງການເງິນ ຕ້ອງການຄວາມສະບາຍ ເພື່ອໄປຈຸນເຈືອຄອບຄົວ ເພື່ອໄປໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່. ໜຶ່ງໃນຫັ້ນກໍຄືບ່າວຊາຕີນີ້ແຫຼະເນາະ. ສຸດຍອດຫຼາຍ ສວຍງາມ ສວຍງາມ.
ประเทศลาวนะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่มีประเทศไทยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคนลาวที่ลำบาก เอาพูดง่ายๆ ที่จนๆ เหมือนผมเนี่ย ที่มาทำงานในประเทศไทยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีประเทศไทย ผมก็ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน หนึ่งคือถ้าผมไปทำงานที่เวียดนาม ผมก็พูดภาษาเวียดนามไม่เป็น เพราะผมก็ไม่ได้เรียนสูงอะไรขนาดนั้น ถูกไหม อ่ะ สองคือถ้าผมไปจีน ไปกัมพูชา อ่ะ ผมก็พูดภาษาเขาไม่เป็นอ่ะ ถูกไหม ผมก็ต้องมาประเทศไทย เพราะว่าผมพูดภาษาไทยเป็น แล้วก็มันรู้สึกว่ามันไปมาสะดวกแล้วก็อยู่ง่าย คนไทยเขาไม่ได้มีอคติอะไรกับเรามากมายอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เขาไม่ได้รังเกียจคนลาวขนาดนั้นนะทุกคน เออ นี่แหละก็อยากจะบอกว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่ผมมีทุกวันนี้ก็เพราะประเทศไทยนะ ผมพูดได้เต็มปากว่าบางส่วนผมได้จากประเทศไทย เอาอย่างนี้เลยดีกว่า ไป โอเคทุกคน
เรียกมันมาอย่างนี้เด็ก cannot inside.
Yeah, we know.
Yes.
เขาบอกเบอร์แล้ว
อุ้ย สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย ป๊าด ทุกคน สุดติ่งกระดิ่งแมวแฮง
Smoking and alcohol
คนหลายขนาดเลย
prohibited in this area. Hvor man med både, ja, man har det på, eller har gør det op til
โอเค เป็นบรรยากาศที่สวยงามเลยทีเดียวเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองเนาะ สุดยอด นี่ก็รถตำรวจ เพิ่นได้รักษาความปลอดภัยให้ประชาชนเนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ คลิปหน้าก็มาพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไปละ บ๊ายบาย.